มาทำอะไรครับวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องเอวาจะพามาทำเมนูบ้านๆ เห็นเห็นยังบ่นี่ อุ้ยบ่แม่นปอบได้บ่ได้ลากลงไปกินในน้ำ วันนี้จะพามาทำเมนูย่างไก่บ้านค่ะทุกคน ตัวแบบตัวพอดีกินมากเลยอะตัวแบบว้ายข้างในล้น <laughs> เห็นว่าตัวเท่านี้โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดตัวพอ
กินสองคนอิ่มเนาะ
อืมตัวพอดีกินเนาะ ก็ว่าจะมาทำเมนูย่างไก่บ้าน ตัวพอดีกินบ่น้อยบ่ใหญ่แล้วก็เราขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอือบก่อนเนาะแล้วก็กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูด นี่กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูด
โอเค ทำไงต่อทีนี้
มีผงชูรส รสดี แล้วก็ซอสหอยนางรมด้วยนะคะ อันดับแรกเราอันไหนโขลกง่ายกว่ากัน โขลกเลย รวมเลย รวมตำลงไปทีเดียวเลย โอ้ยมันมันต้องมีผงชูรส เพราะว่ามันกระเด็นกระดอน มันจะฝาดจะเฟื่อน <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเอาใส่ใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เป็นไปได้ก็อยากมาใส่ข้าวเอารสดีนี่ก็ใส่ลงไปตอนนี้เลย นี่ ใส่ลงไปเลย ไก่ไก่นี้เป็นไก่บ้าน เป็นไก่ที่พ่อฆ่าให้ พ่อเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเรา บัดทีนี้บอกตาว่า ตาเฮาอยากกินไก่บ้าน เพิ่นก็จัดการแล้วเนาะ ลูกสาวอยากกินฆ่ามาให้สองตัวพุ่นได้ ตัวหนึ่งใหญ่กว่านี้จักหน่อย แต่ว่าแอนว่าจะเอาไว้ทำกับข้าวทำเมนูไก่ใต้น้ำ เอาไปให้พ่อกับแม่กิน แต่อันนี้แอนเอามาย่างมาเฮ็ดคลิปนี่แหละระหว่างที่รอ รอการปรุงไก่ เราต้องดังไฟไว้ก่อนด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าปรุงไก่เอือบไก่เสร็จแล้วสิมาดังไฟมันสิบ่ทันกิน พ่อบ้านเพิ่นก็เลยมาดังไฟได้มาเลย หนูหิวข้าวเหรอ หนูหิวข้าวเหรอ โอ้ยหิวข้าวทั้งสองคนให้แม่ทำก่อนนะคะ ให้แม่ทำก่อน โอเคไหมโอเคไหมดีใจไหมอู้ได้กินแล้ว เดี๋ยวแม่ให้กินนะ เดี๋ยวแม่ให้กินด้วย โอเคไหม อยู่เฉยๆอย่าดื้ออย่ากวนแม่นะคะ เข้าใจไหมลูก หลังจากที่เราตำแหลกแล้วเนาะ ก็ เห็นว่าจะใส่ซอสหอย ใส่ให้มันแบบมีน้ำคลุกคลิกนัวนัว นัวนัวยั่วยั่ว ให้แบบเอาไปเอือบแล้วแบบให้มันติดหนังเข้าเนื้อเข้าหนังอร่อยอร่อย โอเคเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในไก่ของเราอู้ใหญ่ใหญ่เออใหญ่นะพอดีกินนั่นแหละใส่ถุงมือใส่ถุงมือนะอันที่จริงก็บ่ใส่แต่ว่าเฮ็ดคลิปเนาะเฮ็ดคลิปก็ต้องใส่
ใส่ถุง
เดี๋ยวบัดว่าโอ้ขี้เดียดขี้มงขี้มือเดี๋ยวสิมี แบบดามงดามาอนามัยโลกเข้ามาอีกละ ใส่ก็เลยใส่ถุงมือ ยั่วๆมากเลยอ่ะน่าทานแน่ๆเลย เดี๋ยวใส่ลงไปเรื่อยๆใส่ลงไปเยอะๆใส่หลายแซ่บหลาย
เอาเสียบไม้ค่ะ
ใส่ไม้ปิ้งไก่เบิ้งไม้ปิ้งไก่ข่อยกับโตไก่
<laughs>
พอ <laughs> พ่อเฮ็ดให้
ผลผลิตจากหลังบ้านนะครับ
ถ้าย่างออกมาก็จะ
ทำทีละไม้ก่อนแล้วค่อยแพ้ค่อย
โอเค ค่ะหลังจากเราเอือบเราปรุงอหย่างเรียบร้อยแล้วเนาะพอน้องเอวาเพิ่นได้ดังไฟไว้แล้วอยู่เนาะ ทีนี้เราก็เอาขึ้นเตาแล้วบัดนี้ เอาขึ้นเตา ดูวิธีการย่างก่อน วางลงไปเลย รอนะคะรอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนั่นแหละก็รอย่างไฟอ่อนๆไปใจเย็นๆให้มันหอมๆเนาะใจเย็นๆได้กินแนวแซ่บอยากกินแนวแซ่บก็ต้องใจเย็นๆโอเคค่ะถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อ อันนี้ก็กลับด้านแล้วนะคะ ย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆแต่แอนใจห่อนอยากกินข้าวแล้วแหละมันหอมเนี่ยฉันยั่วมากเลยนะทุกคนกินยั่วมากเลย โอ้โหน่ากินมากหอมอ่ะ หอมแฮง ป้าปาดูสิมาดูไก่เนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
อืม หอมจริง
One hour later.
ค่ะหลังจากย่างมาประมาณสามสิบนาทีแล้วมันก็ สุกจนสิไหม้แล้วเนาะก็สุกแล้วล่ะถือว่าใช้ได้แต่ว่าในส่วนขาของมันเนี่ยเราก็สิบ่กินเนาะเพราะว่าเหมือนว่ามันไม่สุกเราก็ไม่กินตรงส่วนตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้โดนไฟนะแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะ เหลืองใช้ได้แล้ว
โอเค
หอม กินกับข้าวเหนียว โอเคค่ะ มาใส่จานใส่อิหยังเลยบัดนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ หลัง โอ้ยลูกกัดกัน ลูกกัดกัน แม่สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ เฮ้ยมีข้าว หลังจากที่ปิ้งไก่ใส่เวลาเป็นชั่วโมง จากที่ได้กินข้าวเที่ยงก็ได้กินข้าวบ่าย เบิ่งไก่
มาแล้วครับกินข้าวสวัสดีครับ
โอ้ย ตัวใหญ่ๆบ่อ้วนแต่พอดีกิน หอมแท้ หอมสมุนไพร น่ากิน น่ากินมาก เห็นอยู่บ่ฮะ เห็นอยู่บ่ โอเค กินกันเลยค่ะ ขอขาเนาะ เอาปะปะขานี้นะคะ อืม มัน มันบ่ได้ไหม้เด้นี่ มันไหม้ใบมะกรูดกับไหม้อัน
ร้อนร้อน
ตะไคร้ อืม
ร้อนมากอะ
เฮ็ดจั่งใด กินร้อนๆแล้วเนาะ แนวมันแซ่บๆ
นี่นะครับ
โอ้ย ร้อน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  ร้อนร้อน มาค่ะ กินข้าวนำกัน เบิ่งเหงื่อ
อืม
เหงื่อออกเยอะมาก อร่อยไหม
อ๋อ
อืม แซ่บ
อืม
หิว
อร่อยจริง
หิวข้าวหรืออิหยังวะ แต่ว่าแซ่บ
ทำก็เกือบสองชั่วโมง
<laughs> ร้อน ตำปูนา อร่อย
ปูนาสุกไหมเนี่ย
สุกสิคะ
อ่ะ
อ
อืม
ืม นะ ในการ
อืมถึงถึง
เผ็ดปะ
เผ็ด <chuckles>
ส้มตำนี่สั่งเอาเด้อ อยู่บ้านแอนนะ ตอนนี้นะเพิ่นทันสมัยได้ เพิ่นพัฒนาได้ คือยังอยู่เมืองกรุงนี่แหละ มี Fast Delivery โหลดแอปสั่งอาหารได้ สบายใจมาก อยากกินหยังก็สั่งเอาโลด เสียค่าส่งสิบสามบาท กักตัว กักตัวยังไงให้มีแต่ของกินแซ่บๆ อืม อร่อย <laughs> ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ จำเจียว
อืม <chuckles>
อืม แจ่วปลาแดก เอาแซ่บอีหลีอีหลอ ย่านมันบ่สุกย่างจนว่าแห้ง หิวน้ำ ขออนุญาตไปเอาน้ำแป๊บนึงนะคะ บ่าวเท้ากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่คะ
ปั้นข้าวเหนียวครับ <laughs>
คืออยู่ได้ละมาแล้วจ้าไปเอาน้ำมาแล้ว
น้ำอะไรมา
หิวน้ำ
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ
ปั่นเข่าคำใหญ่ๆ
เออ
แซ่บๆจำปลาแดกเนาะปลาแดกนัวๆ
เบิ่งดิมีไก่ตอนแสบด้วยนี่
บ่แซ่บจ้ำกึ๋น
ฮะ
เครื่องในกึ๋นไก่
เอาชิ้นที่อร่อยที่สุด
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หั่น อัน กึ๋นไก่ตับไก่เออแม่นบ่แม่นบ่แม่นไตไก่นี่เนาะตอนยังน้อย พ่อมักคิดตัวว่าอย่ากินไตไก่เด้อมันสิโง่แบบนี้หั้นนะ บัดใดแท้ฮะใหญ่มาจังฮู้ว่า เพิ่นคิดตัวบ่ให้กินญ้อนหยังญ้อนมันแซ่บ อืม เสียงตอก พ่อเพิ่นกำลังเห็นเฮ็ดคอกไก่เนาะ ก็ได้ยินเสียงตอก เพราะว่าไก่ยาม ไก่ยามเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วต้องเก็บ เอ่อต้องเอาไก่ไว้ในคอกเพราะว่าไก่สิออกไปจิกข้าวเพิ่นหั้นนะ แซ่บเนาะ
อืมอ่ะ
บ่ปากบ่เว้า
กินอย่างเดียว <laughs>
แซ่บ
พูดไม่เก่ง โอ้เมียนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บขนาดนั้นพี่น้อง
แต่ก่อนผัวซ้ำไม้ตะเกียบนี่เดี๋ยวนี้มันไม่อึ้งยืน ตึงออกตึงออก แซ่บ
อืม
เบิด อืม
ฟินนะ
เห็นบ่กินปิ้งไก่ เสียงซาวแท็กกับไก่ไก่ตี <laughs> ว่าไปทันที่สุดเสียง
อืม
ตำบักหุ่งได้การขนาดขอเผ็ดๆนัวๆแม่นเราบ่เสียดายมักพริก
โอ้
พี่น้องอยากให้แอนเฮ็ดกินหยังให้กิน บอกได้เด้อ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ อันใดแอนเฮ็ดได้แอนก็สิเฮ็ดเนาะ
ช่วงนี้ก็สิมีเมนูข้างบ้านเลยนะ
ลัดเลาะกินในรั้ว หากินในหัวเจ้าของนี่แหละช่วงนี้เนาะ กักโตเสร็จ ว่าสิไปหาปลาน้ำข้อน เห็นเพิ่นเขาเอาลงเฟซคนในบ้านนี่แหละ เขาไปหาปลาน้ำข้อนเป็นตาม่วนแท้ เดี๋ยวแอนสิไปเบิ่งก่อนว่าหม้องใดมีปลาน้ำข้อนแล้วสิไปหา
โอ้ยแซ่บแซ่บ
หอมสมุนไพรเนาะ
เออ พูดไปพูดมาหมดได้เลย
แซ่บอีหลี กินจนหมดโต เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งว่า เสียกินไปให้พ่อแม่กิน น้องสาวเพิ่นเสนอเมนูว่า อยากกินไก่ใต้น้ำแบบนี้หั้นนะ เบิ่งก่อน บอกก็เฮ็ดขั่วไก่ แซ่บเดะ ไก่บ้านเฮ็ดกินหยังก็แซ่บ เว้าซื่อๆซะ อืม จ้ำแจ่วปลาแดก อือๆ อมก็เข้าปาก อือ อืม บ่ได้ตั๋ว ตัวหนึ่ง กินปานปอบ
ปูนาครับ
ปูนา เพิ่นลวก เพิ่นเฮ็ดสุกเนาะ
หอมหอมไข่นะ
เหรอ
อืมตัวเมียหอมไข่มัน
เพิ่นเฮ็ดสุก
ไข่ปู
อืม ได้การ กินเบิดเลย อ่ะ กินน้ำก่อน จะได้ร่ำลาอันพี่น้องเอาได้ อิ่มแล้ว บ่อิ่มก็จักจั่งใดมันเบิดแหละ อิ่มแล้ว อยู่ท้องแล้ว ข้าวก็เบิดเป็นติ๊บ
อะไรครับลูก
อิ่มแล้ว ขออนุญาตร่ำลาพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่แอนกับพ่อน้องเอวามาเฮ็ดอัน ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งไก่นุ่มๆ ไก่บ้านพอดีกิน ปิ้งไก่แล้วก็มากินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ ยังอยากกินอวด ยังอยากกินอ่างลูกศิลากันเลย
อย่ามานะจับต้มนะ <laughs>
สำหรับคลิปนี้นะคะ แอนขอขอบคุณทุกกำลังใจและขอขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย